อันนี้มาใส่ตัวนี้
เอา คือโยงกัน
อ๋อ เอาตัวใดใส่ตัวใดลูก
อันนี้แต่อันนี้ อันนี้แต่อันนี้
อืม
มื้อแรกที่เพิ่นปั่นอยู่ทั้งหัว
บ่
เพิ่นว่าพระปู่มีห้าองค์ เอาเก้าใส่
อืม
เป็นห้าเก้าพอมามื้อนี้เพิ่นว่าเพิ่นมัก
อืม
เพราะว่าพญานาคมีเก้าเศียร
ออกพญานาคเก้าเศียรปู่เนาะ
อืม ขอโศกน้ำปู เอ้า บอกปูคันคันให้ออกแปดเก้ากับแปดห้านี่ บักลาสิไปล่ำถวายปูบ่ลูก เนาะ
เป็นน้ำอยู่คำชะโนดเนาะ
ไปล่ำอยู่คำชะโนดบ่แม่สิพาไปคันออกตัวนี้
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดี FC แฟนช่อง มลทกาญ พารวยมลทกาญคนเดิมน้องแกมชาแนลนะคะ ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้เนาะค่ะแอกะมาตามตัวเลขแนวทางโค้งสุดท้ายน้องตันตันนะคะ เดี๋ยวน้องตันตันเพิ่นจะมีตัวเลขตัวใดฝาก FC เนาะค่ะ ปูมาหาน้องไปมาบอกน้องไปนะคะ น้องตันตันสวัสดีครับป้าบักลาปั้นรูปยังนี่ลูก
ปู่ศรีสุโธแม่ย่าปทุมมา
โอ้เมื่อนี่มีอ่างพญานาคมีโอเป็นอ่าง ให้ปูด้วยปั้นเมื่อใดนี่ลูก
ปั้นมือนี่
บักลาปั้นเมื่อนี่บ่ใส่องค์ปูองค์ย่าใส่ลูก
อันนี้องค์ปู่อันนี้องค์ย่า
อืมใส่องค์ปู
อันองค์นี้
องค์นี้เป็นองค์ปูอืมอันนี้ใส่ย่าลูก
อืม
อืมบักลาคือเฮ็ดเป็น อันทั้งหน้าได้ได้เป็นรูปหยังแน่นี่ลูก
พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าปทุมมานางกวักพญานาคเกี้ยว
อืมอันนี้เป็นพญานาคแก้วตันตันล่ำเป็นอยู่บ่เอ้าบักหลาเรียนล่ำบ่
อืมใน YouTube ทีเดียวเป็นเลย
เบิ่งใน YouTube เทื่อเดียวเป็นเลยบักหลาคือเก่งแต่บักหลาเคยฝันเห็นปู่เห็นย่าบ่
เคยเทียเดียว
เคยฝันเห็นปู่กับย่าเที่ยหนึ่งฝันแตะโดนปะนี่
หมดแล้ว
มาฝันว่าจั่งใด
ฝันว่าปู่ยามมาบอกวางให้ฝันปู่ยามนี่เด้อ
ปู่อ๋อปู่ย่ามาเข้าฝันบอกบักหลาว่าให้ปั้นปู่กับย่าติบ่ลูก
ครับ
อืมน้องตันตันก็เคยฝันเห็นปู่กับย่าเนาะเขียนอีหยังหึเขียนเลขบ่ปู่กับย่ามาบอกบักหลาปะนี่
อืม
บักหลาบอกปู่กับย่าบ่ว่าคันปู่กับย่ามาบอกเลขให้เลขถูกสินิมนต์ปู่กับย่ามาบ้านบักหลาบอกปู่ปะ
บอกแต่ปู่บ่มาเข้าฝัน
บอกแต่ว่าปู่บ่มาบ่ เขียนเลขใส่เสาให้บักหลามีแต่เลขมากบ่
น้องจะมักตัวนี้กับตัวนี้
มากตัวใด
มักตัวนี้
ตัวใดนี่ อันนี้เลขหยังลูก
เลขห้า
อันนี้เด้
เลขแปด
บักหลามักหาแปดบ่ลูก มักซ้ำนี่ แต่บักหลายมากนี่มักเลขซ้ำนี่แม่นบ่มักเลขแปดกับเลขห้า
แต่นี่เลขมงคล
ใส่เลขมงคลลูก
เก้ากับแปด
เก้ากับแปดเป็นเลขมงคลบ่เอาบักหลาก็รู้ว่าเป็นเลขมงคล แต่ว่ามามื้อนั้นบักหลาว่าห้าเก้าแม่นบ่ห้าเก้ามั้งบัดมื้อนี้ก็เป็นแปดกับห้าบ่ลูก ว่า เอาใบตองมาก็สิเพิ่นก็สิมาเฮ็ดเป็นบายศรีติจ้า
อะ
แม่นเอาเพิ่นไปให้เพิ่นตาผู้ชายทั้งเฮียนเพิ่น
เพิ่นอยู่สายนี่อีหลีบ่
มาบักหลามาเว้าสู่ยายฟังดูมีอีหยังแน่น่ะบักหลาเฮ็ดหยังนี่มาน้องตันตัน
พ่อปู่
สวัสดีครับลูกสวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับอ่าโอ้เก่งมากเลย
อ่าเว้า
บักหลาเฮ็ดอีหยังน่ะลูก
พ่อปู่จิตโธแม่ย่าปทุมมา
ปู่ศรีสุทโธ
ใสสิให้เบิ่งแหน่ลูก
แม่
องค์นั่นเป็นพระเป็นไผลูก
พ่อปู่ศรีสุทโธ
ครับข้างกันเป็นหยังบัดนี้เป็น
แม่ย่าปทุมมา
อืมแล้วข้างหน้านี่เด้
ปู่ศรีแม่ย่าปทุมมาปู่ศรีสุทโธนางกวักพญานาคแก้ว
โอ
อืม้ พญานาคเกี่ยว
คือเนาะน่ะพญานาคน่ะ
แม่น อืม
คือเฮ็ดเป็นซั้นเดะ
ป๊า ดคือมีศีลแต่น้อยน้อยล่ะคือ
โอ้ลูก
คือได้เอามาปั้นบักหลาฟันเกี่ยวเพิ่นบ่คือบักหลาเป็นจั่งใดลูก
อืมงานตอนนี้สวยดีก็เลยมาปั่น
หือ
สวยดี
โอ้สวยดี มักบ่ลูก ชอบแม่นบ่อืมชอบมาแต่น้อยเลยเนาะ
การเป็นพญานาคเนี่ยบักหลาสิ
ลำแต่ห้าปี
ฮะ
ลำแต่ห้าปี
ลำแต่ห้าปี ตอนนี้บักหลาจักปีแล้วลูก
เจ็ดสิบแปด
เจ็ดปีเจ็ดขวบกว่าๆเนาะแต่ว่าแต่ห้าปีน่ะบักหลาล่ำล่ำเป็นแล้วล่ำถวายนี่บ่ล่ำถวายปู่ย่าศรีสุทโธนี่มันบ่ถ้าบอกบักหลาปู่ย่าบ่บอกเลขบักหลาบ่
อืม
บ่บอกแต่ว่าอีแม่คือได้ยินว่าบักหลามีเลขมัก มักอยู่บ่ลูก
มักอยู่โตมักอยู่สองตัว
มัก มักอยู่สองตัวแห้งๆนะลูก
มักอยู่สองตัว
อืมโตได้ละบักหลา
ห้าแปดแปดห้าแล้วก็แล้วก็แปดเก้า
แปดเก้านี่เป็นเลขอีหยังก่อ
เลขมงคล
อืม
อืมใส่บักหลาเขียนไว้ไสลูกพาไปเบิ่งไปซี้เบิ่งนะ
นี่
เบิ่งป๊า ดให้จักเขาใส่ละลูก
นี่
อืม
เอาใส่ที่บักนี่บ่บักลาเฮ็ดอีหยังนี่นี่บ่
อันนี้มาใส่ตัวนี้
เอา คือโยกกัน
อ๋อเอาตัวใดใส่ตัวใดลูก
อันนี้แต่นี่ อันนี้แต่นี่
อืม
เอาแปดกับเก้ากับแปดกับห้าบ่ลูก
มักแปดห้ากับแปดเก้าแม่นบ่ลูก
ก็เอาน้องมักมันเป็นเลขสามตัวเฮาจับใส่กันได้บ่
อืม อืม มันมีเลขสามตัวหนึ่งที่เพิ่นมักอยู่นี่
เพราะว่า มาเมื่อนั้นเพิ่นมักหาเก้า
สามตัวไม่ได้จับไม่ได้จับถึงสองตัว
อะ เนาะพ่อแต่ที่จริงมีเลขสามตัวเพิ่นมาจับ
อืม
เป็นสองคู่สองหาง
เมื่อแรกที่เพิ่นปั่นอยู่ทั้งหัว
บ่
เพิ่นว่าพระปูมีหาองค์ เอาเก่าใส่เป็นหาเก้าพอมามื้อนี้เพิ่นว่าเพิ่นมัก
อืม อืม
เพราะว่าพญานาคมีเก้าเศียร
ออกพญานาคเก้าเศียรบ่ละอืม
อืม อะ
น้องตันตันเพิ่นว่าพญานาคมีเก้าเศียร
จ้ะ มาเขียนไว้ เขียนไว้แต่เมื่อใดนี่ลูก
เมื่อกี้
อ๋อ ก็เขียนบ่
ตัวเลขน่ะคือน้องเขียนทุกตัวเนาะแต่ว่าบัดนี้น้องจับโยงน้องว่าน้องสิมักเลขอยู่แค่ห้ากับแปดส่วนเลขแปดเก้านี่เป็นเลขมงคลเพิ่นว่า
อืม
แม่นบ่ครับ เอาเข้าสามารถจับสามตัวได้บ่เป็นเก้าแปดห้าจั่งสิได้บ่ลูก
ได้
อืมได้ว่าซั่น
เอา
ได้ แต่ว่าบักลามักสุดๆคือ
หือตัวใดก็ลูก
เอ้า
เก้าแปด
เก้าแปดแปดเก้าเพราะว่ามันเป็นเลขมงคลติลูกอืม
อืม
บอกปูเด้อลูกให้ออกเด้อให้ออกให้
เด็ก
FC มีโชคนำเพิ่นสิได้บูชาปู่กับย่ามาให้เพิ่นอยากได้ปู่กับย่า
แม่นองค์จริงรูปรูปเพิ่นเนาะ
จ้า
อืม เอา
เบิ่งดูเพิ่นมาเฮ็ด
อืม
ไว้
อายุแค่นี้ตัวแค่นี้เนาะเด็กมีเซนส์คือเพิ่นชอบมาแต่จำความได้ไป
ห้าขวบเพิ่นว่า
ห้าขวบห้าขวบนี่ล่ำถวายล่ำเป็นแล้วบักลาเคยไปคำชะโนดบ่ลูก
เคยไปสองเที่ย
เคยไปสองเที่ย อยากไปอีกบ่
เอาไป
อยากไปอีกอยู่แม่นบ่ล่ะอืม
ขอโชคนำปู่เนาะ
เอา ขอโศกน้ำปู เอาบอกปูคันคันให้ออกแปดเก้ากับแปดห้านี่บักลาสิไปล่ำถวายปูบ่ลูกเนาะ
ไปนำอยู่คำชะโนดเนาะ
ไปล่ำอยู่คำชะโนดบ่เอาอีแม่สิพาไปคันออกตัวนี้
ที่นี่ก็ได้
คันออกคันมีเลข
อ่า
แปดห้าแปดเก้าเก้าห้าที่น้องบอกนี่เนาะก็คือสามตัวนี่เขาจับหมุนใส่กันออก
แมนแมน
แล้วก็ตัดสองตัว
หกประตู
กันออกมาในนี่ไปรำถวายปู่อยู่คำชะโนดเนาะลูกเนาะนั่น
ขอปูขอยาเพิ่นเด้ออะให้มันมัน
อ้าวจะได้พาน้องไปคำชะโนดเนาะคันออกมา
อืม อายุแค่เจ็ดปีก็หูจักว่ามักอีหยังแล้ว ชอบอีหยังแล้ว ปั้น เอาดินมาปั้น แล้วก็เฮ็ดอ่าง ให้เพิ่น
เฮ็ดเองเลย ตาได้ซอยบ่นี่จ้ะเพิ่นเฮ็ดของเพิ่นเอง
ไม่ได้เฮ็ดหยัง
ป๊าด
เออ
นี่ล่ะ
เอาอยากฟัง
เป็นความศรัทธา
อยากฟังบักลาบอกอีกตัวใดก็ลูก
ตัวนี้กับตัวนี้
อืมเอาอ่านให้คุณแม่ฟังนำหน่อยลูก
เก้าแปดเอ้ยห้าแปดแปดเก้า
อืม
ห้าแปดกับแปดเก้าเอาจับสามตัวใส่ก็ได้ แม่นบ่ลูก
สามตัวลองอ่านสามตัวดูล่ะ เอาใส่ตัวใดแน่
ห้าเก้าแปด
อืม
ห้าเก้าแปดเนาะ
จ้ะห้าเก้าแปดนะคะ
เขาก็ตัดสองตัวเก้าแปดแปดเก้าเก้าห้าห้าเก้าแปดเก้าเก้าแปดแปดห้าห้าแปดแม่นบ่ลูก
น้องตันตันปล่อยแล้วบ่ปัน
หมุนหกประตูรถมาเขียนใส่เสานี่ให้
บ่ ที่
เป็นเลขมาก
แม่นบ่ลูก
นั่นสี่แล้ว
ใส่ลูก
แปดเก้า
มันออกอยู่ในนี่เนาะลูกเนาะบางลาสิไปรำถวายอยู่คำชะโนดแม่นบ่ครับ
อืม
น้องตันตัน
อ่ะให้ปูญาซอยเด้อให้น้องได้ มีโอกาสไปร่ำถวายจักครั้งหนึ่งคือสิเป็นบุญคือสิดีใจหลาย เพราะว่าความฝัน
อ่ะเดี๋ยวยกคืนให้แม่นะลูก
อยากไป
ครับนี่เนาะเด็กมาหลายตัวพูดแต่ว่ากันนั้นครึ่งหวัดนั่นเนาะห้าเก้าแปดนะ
แม่น
แต่ว่ามันก็มันก็ออกได้
เมื่อเลขเล่ามันเคลื่อนนี่ออกดิเลขเล่าออก
อือแม่นจ้ะ
อืม
ห้าเก้าแปดเลขเล่า
อืม
มานี่รัฐบาลไทย
ออกอีกก็ได้
อืม
แม่น
อืมอาจจะเป็นเก้าแปดห้าซับอยู่ในนั้นเนาะอ่ะ
เรื่องเราออกแล้วตัวนี้
จ้ะ
มันมันออกแล้วออกใกล้
คุณ
ครับ
ขอบคุณน้องตังตันคร
น้องตันตันคร
ขอบคุณครับ
ับัผม
บ